สยบฟ้าพิชิตปฐพีเล่มที่37บทที่10ก้นเหวลึกริมสระน้ำ ที่แท้ก็เป็นเช่นนี้แล้วนี่มันหมายความว่าอย่างไร แม้อย่างไม่ได้คำตอบสุดท้ายแต่หนิงเสวี่ยเข้าใกล้ความจริงไปก้าวแล้ว อยู่ใกล้ความคิดของเจ้ารามยิ่งกว่าเดิมแม้เป็นเพียงก้าวเล็กๆแต่ก็คือผลเก็บเกี่ยวอันยิ่งใหญ่ เพราะหากใช้รูปแบบวิธีคิดตามปกติ ไม่ว่ามันหรือหวีเหลียนหรือศิษย์พี่ใหญ่ล้วนไม่อาจได้ข้อสรุปแบบนี้หรืออาจกล่าวว่าไม่มีใครกล้าได้ข้อสรุปแบบนี้ นิกายเต๋าต้องการให้เฮ่าเทียนอ่อนแอจนถึงขั้นดับสูญ นี่ไม่ใช่การล่วงเกินเบื้องสูงธรรมดาธรรมดาแต่เป็นการขัดต่อศรัทธาและขัดต่อตรรกะ อย่างถึงรากถึงโคนโดยพื้นฐานแล้วเป็นไปไม่ได้ที่จะมีใครคิดเช่นนี้ หัวหน้าเจียนก็ไม่รู้หรอกว่าเจ้ารามกำลังคิดอะไร แต่นางเข้าใจถึงความสับสนและความทุกข์ใจของหนิงเสวี่ยด้วยเหตุนี้นางจึงใช้คำพูดที่ไร้เหตุผลชี้แนะมัน สิ่งที่นางใช้เปรียบได้กับกระบี่ของเคอเฮ่าหราน วิธีการที่เถนตรงที่สุด ผู้คนมักกล่าวว่าจุดหมายการเดินทางนั้นไม่สำคัญ สิ่งสำคัญคือทัศนียภาพที่ได้พบเห็นระหว่างทาง หลายครั้งคราวที่นั่นเป็นเพียงการปลอบใจตัวเองของผู้พ่ายแพ้ หรือข้ออ้างของการไม่กล้าเดินหน้าต่อ ที่จริงแล้วการหันกลับมามองทัศนียภาพที่ผ่านมาระหว่างทางจากจุดหมายของการเดินทางที่ได้ไปถึงแล้ว ย่อมสวยงามกว่าและแจ่มชัดกว่า การใช้ชีวิตก็เป็นเช่นนี้การคิดพิจารณาก็เป็นเช่นเดียวกันหนิงเสวี่ยหันไปมองเส้นทางขึ้นเขามองแผ่นหลังของนางที่กำลังเดินอยู่ตรงหน้า มันรู้ดีว่าหากสตรีผู้นี้ฝึกฌานต้องกลายเป็นบุคคลระดับสุดยอดแน่นอนเพียงนางไม่สนใจทางด้านนี้เท่านั้นเอง มันขอบคุณนางที่ชี้แนะเช่นเดียวกับที่ขอบคุณนางเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆในอดีต หลังออกจากเมืองเว่ยมาฉางอานมันได้รับการดูแลจากนางอยู่เสมอเมื่อครั้งเข้าเรือนหงซิ่วเจ้าครั้งแรกนางก็เริ่มห่วงใยและสั่งสอนมันแล้ว เพราะว่านางเห็นมารคราใดก็นึกถึงคนผู้นั้นที่ขี่ลาดำน้อย นึกถึงครั้งแรกที่พบหน้ากันเมื่อหลายปีก่อนนึกถึงวันวานที่เคยทำตัวไร้สาระในเรือนหงซิ่วเจ้านึกถึงตอนที่หัวหน้าเจียนทำให้หอคณิกาทั้งหลายทั่วแคว้นต้าถางไม่กล้าทำการค้าของตนกับมัน นึกถึงการวิจารณ์ในใจเมื่อครู่และความซึ้งใจในเวลานี้หนิงเสวี่ยอดถอนใจยาวไม่ได้ใบหน้าเต็มไปด้วยรอยยิ้มเยาะตัวเองแก้มเศร้าใจ เจ้าอารามต้องการทำให้เฮ่าเทียนอ่อนแอ นี่เป็นเรื่องที่หนิงเสวียแน่ใจในเวลานี้ ส่วนเพราะเหตุใดนั้นมันพอเดาได้ลางๆยังไม่อาจจับจุดสำคัญได้แน่ชัด หรือบางทีจุดสำคัญนั้นเคยแวบเข้ามาในหัวแล้ว แต่มันไม่อยากเชื่อ ต่อให้ดวงอาทิตย์มอดดับชีวิตก็ยังคงต้องดำเนินต่อไป จะเข้าใจหรือไม่เข้าใจเจตนาของเจ้าอารามก็ไม่อาจเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ในโลก สงครามระหว่างแคว้นต้าถางและโลกมนุษย์เริ่มต้นอีกครั้ง ในฉางอานบรรยากาศตึงเครียดหนาวเหน็บ แต่ละเขตขนส่งเสบียงไปยังชายแดนอย่างไม่ขาดสาย กรมทหารจุดตะเกียงไฟสว่างทั้งคืนเคลื่อนย้ายกำลังพลอยู่ตลอดเวลา บนโลกนอกเขตแดนแคว้นต้าถางก็ค่อนข้างสับสนวุ่นวาย ข่าวการตายของเยซูทำให้ชื่อเสียงของนิกายใหม่ตกต่ำ แต่ตามรายงานของราชองครักษ์ลับ ไม่ได้ปรากฏการถอนตัวออกจากนิกายขนาดใหญ่ เชื่อมั่นว่าผ่านไปสักระยะเลียบาดแผลจนหายดีแล้วนิกายใหม่ จะต้องแสดงพลังที่แข็งแกร่งกว่าเดิมได้อย่างแน่นอน สงครามในเมื่อเริ่มต้นแล้ว เช่นนั้นก็ต้องชนะนี่คือหลักการที่หนิงเสวียยึดถือมาตลอด และเป็นหลักการในการดำรงอยู่ของต้าถางด้วย เพียงแต่ครั้งนี้การจะทำให้สำเร็จได้ ต้องเป็นเรื่องที่ยากลำบากแน่นอน กองกำลังอุ๋ยหลินฝีมือดีในเมืองหลวงถูกสั่งให้เคลื่อนพลไปที่หุบเขาจิงเสีย เพื่อเตรียมยกพลลงใต้สู่เขตชิงเหอ ดูจากภายนอกนี่เป็นเพราะมีหนิงเสวียอยู่ ช้างอานจึงไม่จำเป็นต้องกังวลเรื่องการป้องกัน แต่ก็เป็นการแสดงให้เห็นว่าเวลานี้แคว้นต้าถางถูกกดดันอย่างหนักด้วยเช่นกัน เพราะแม้แต่กองกำลังอุ๋ยหลินก็ยังต้องเตรียมเข้าร่วมในสนามรบนอกเมือง หนิงเสวียยืนมองหิมะตกอยู่บนกำแพงเมือง มองทหารที่เดินทางท่ามกลางหิมะตกพลันนึกขึ้นได้ในเมื่อสงครามเริ่มแล้วก็ต้องชนะ คลับคล้ายว่าเป็นหลักการของคนอีกผู้หนึ่งด้วย เยี่ยหงหวีตายแล้วจริงหรือ ด้วยรูปแบบในการจัดการเรื่องราว รวมถึงสติปัญญาและความสามารถของเจ้าราม ในเมื่อเยี่ยสูต้องตายนางก็ต้องตายด้วยเช่นกัน คงไม่เหลือทางรอดให้นาง และจากการสัมผัสรับรู้ของมันในคืนนั้น นางไม่มีทางรอดจริงๆ นักรบวัยกลางคนจากอารามจือโส เจ้านิกายสยงซูโม่แห่งอาสมเทพพระเจ้าหนานไห่จะก่อหนานไห่ หากต้องเจอรูปการเช่นนี้หนิงเสวียไม่มั่นใจว่าจะหนีรอด คิดว่านางก็คงไม่รอดเหมือนกัน แต่ไม่รู้เหตุใดมันจึงรู้สึกว่ายี่หงหวียังไม่ตาย เพราะสตรีเช่นนางไม่น่าจะตายอย่างเงียบกริบเช่นนี้ มันมั่นใจในตัวนางอย่างไร้เหตุผล ในวิหารเทพเงียบสนิทไปทั่วบริเวณ เสินกวนและผู้ดูแลมากมาย คุกเข่าอยู่หน้าบันไดหิน ใบหน้าพวกมันขาวซีดด้วยความหวาดกลัวสุดขีด เพราะเสียงฟ้าร้องกำลังดังอยู่เหนือศีรษะพวกมัน ม่านแสงที่สร้างจากแสงสว่างนับหมื่นสายสั่นไม่หยุดราวกับจะสลายร่วงลงมาในทุกเมื่อเพราะเสียงฟ้าร้อง เงาร่างสูงใหญ่หลังม่านกำลังสั่นเพราะความโกรธ หรืออาจเพราะความกลัว เยี่ยหงหวีกระโดดลงเหวลึก พวกเจ้านิกายและเจ้าหนานไหแน่ใจว่านางต้องตายเป็นแน่แท้ แต่ก็ไม่วางใจเสียทีเดียว จึงส่งคนจำนวนมากไปหาศพนางที่ก้นเหว หุบเหวลึกอันตรายยิ่งนักคนที่รับผิดชอบภารกิจนี้คือยอดฝีมือด่านรู้ชะตาจากเกาะหนานไหคนหนึ่ง และยอดฝีมือนิกายเต๋าอีกจำนวนมาก แม้เป็นเช่นนี้พวกหมานยังต้องใช้เวลา10 กว่าวัน จึงกลับมาเขาเถาสารได้ หนำซ้ำคนที่รอดกลับมาก็เหลือไม่ถึงครึ่งสำคัญที่สุดพวกหมานไม่ได้นำศพที่เจ้านิกายอยากเห็นมาด้วย สิ่งที่นำมามีแต่ข่าวร้าย เสียงบันดาลโทสะของเจ้านิกาย เสมือนเสียงฟ้าร้อง ดังสนั่นในวิหาร ผู้คนที่คุกเข่าอยู่หน้าบันไดต่างหวาดผวา ไม่รู้ว่าตนกำลังจะโดนโทษฐานแบบใด ไม่มีใครกล้าเปิดปากพูดจา ไม่รู้ว่าผ่านไปนานเท่าใด เจ้านิกายจึงใจเย็นลงได้ น้ำเสียงก็สงบลงมาก มีเพียงผู้ใต้บังคับบัญชาที่ใกล้ชิดกับมันจริงๆเท่านั้น จึงฟังออกถึงความไม่สบายใจในน้ำเสียงของมัน ทุ่มเทกำลังทั้งหมดหาตัวนางให้เจอแล้วฆ่าทิ้งซะ อาสมเทพหาศพเยี่ยหงหวีไม่พบที่ก้นเหว แต่พบรอยล้อรถและรอยเท้าคนมากมาย เรื่องนี้บ่งบอกถึงความจริงที่น่าแตกตื่น เยี่ยหงหวียังไม่ตาย นางกระโดดหน้าผาล่วงทะลุเมฆลงไปในสถานการณ์ที่ทุกคนต่างคิดว่านางต้องตายเป็นแน่แท้ แต่นางยังคงไม่ตาย นางทำเรื่องที่มีเพียงเฮ่าเทียนเท่านั้นที่ทำได้ นางทำได้อย่างไร หากจะให้อธิบายตั้งแต่ต้นก็ต้องย้อนกลับไปเมื่อครึ่งปีก่อน ตอนนั้นจดหมายฉบับหนึ่งส่งจากวิหารพิพากษา ผ่านช่องทางลับไปยังศาลที่หนึ่ง จดหมายฉบับนี้เป็นจดหมายเชิญ หากให้รวบรัดหน่อย เช่นนั้นพวกเราก็ตัดไปกล่าวถึงเหตุการณ์คืนนั้น คืนที่เจ้านิกายสงซูโม่นักพจน์วัยกลางคน และเจ้าหนานไหเข้ารุมเยี่ยหงหวี ตอนกลางวันก่อนจะถึงคืนนั้นฉูโยเสียและเฉินสี่เจรจากับอาสมเทพ เป็นตัวแทนหลิงเฉวียส่งคำเชิญให้เยี่ยหงหวี เท่ากับเป็นการแสดงท่าทีดูหมิ่นอาสมเทพ เหตุเพราะเยี่ยซูและเพราะการประเมินความคิดของเจ้าราม เยี่ยหงหวีจึงไม่รับการเชื้อเชิญอันหยาบคายของหนิงเฉีย แต่ก็ไม่ให้เจ้านิกายสังหารพวกมัน จึงส่งพวกมันไปขังในคุกมืด คุกมืดเป็นสถานที่ที่อาสมเทพใช้ขังโขนทรยศนิกาย และเศษเดนภาคมาร มีการคุ้มกันแน่นหนา ค่ายโกลมากมายฆ่าคนให้ตายได้ ทั้งที่มองไม่เห็นที่ผ่านมา นอกจากเว่ยกวงหมิงแล้วไม่เคยมีใครหนีจากคุกแห่งนี้ได้ ตอนนั้นที่เฉินผีผีถูกขังที่นี่ แม้แต่หนิงเฉียก็ยังช่วยมันไม่ได้ ชูโยเสียนและเฉินสี ถูกผู้ดูแลชุดดำหน่วยพิพากษาส่งเข้าไปที่ส่วนลึกสุดของคุกมืด ถูกขังในห้องขังหลังลูกกรงเหล็ก ตอนนั้นพวกมันหมดหวังกับการออกไป คิดว่าสิ่งที่รอพวกมันอยู่ในท้ายที่สุดอาจเป็นความตาย หรือไม่ก็การไม่ได้เห็นแสงเดือนแสงตะวันไปตลอดกาล ไม่ว่าแบบไหนล้วนน่าสิ้นหวังทั้งนั้น เรื่องที่พอจะปลอบใจพวกมันได้บ้างคือ ตั้งแต่เช้าจรดเย็น นานขนาดนี้แล้วยังไม่มีใครมาสอบสวน วิธีทรมานอันน่ากลัวของหน่วยพิพากษา ตามที่เล่าลือกันพวกมันก็ยังไม่โดน พวกมันคิดออกได้ไม่ยาก การที่พวกมันไม่ได้กลายเป็นกองเลือด เนื้อแหลกเละไม่ถูกทรมานอย่างเจ็บปวดแสนสาหัส จนถึงขั้นคิดว่าตายเสียดีกว่าอยู่ ก็มีแต่เป็นเพราะเยี่ยหงอีมีเพียงนางเท่านั้นที่จะออกคำสั่งเช่นนี้ คืนนี้หรือบางทีพรุ่งนี้นางอาจสังหาร ชูโยเสียนและเฉินสี ยังอำมหิตแต่นางจะไม่ทรมานพวกมัน นี่เป็นความใจกว้างอย่างใหญ่หลวง แม้นางไม่ตอบรับคำเชิญของหนิงเฉีย แต่ดูท่าก็ไม่อยากให้หนิงเฉียโกรธเช่นกัน ชูโยเสียนและเฉินสีนั่งเงียบมองผนังศิลาอยู่ในคุก นอกจากน้ำถังหนึ่งแล้วในห้องก็ไม่มีของอย่างอื่น ทั้งไม่มีใครส่งอาหารมาให้ ไม่ถูกทรมาน ไม่ถูกทานตกรรมอันน่ากลัวจากหน่วยพิพากษา และไม่มีใครสนใจ การรอเป็นเวลานานที่จริงก็เป็นการทรมานที่โหดร้าย รูปแบบหนึ่ง ไม่รู้ว่าเมื่อใดจะมีคนเข้ามาสังหารพวกมัน ความร้อนรนกระวนกระวายใจนี้ทำให้ฉูโยเสียนหน้าซีดเผือดลง เรื่องที่เฉินสีคิดลึกซึ้งกว่ามากนัก มันคิดว่าการที่ไม่มีใครสนใจ พวกมันคงไม่ใช่เพราะเยี่ยหงหวีกำลังรอให้พวกมันเอาศีรษะโขกผนังตายหรอกใช่ไหม ความเงียบมักทำให้ผู้คนคิดฟุ้งซ่าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับหมานที่เชี่ยวชาญเรื่องโกดูบาย มันยิ่งคิดก็ยิ่งได้คำตอบว่าต้องเป็นเช่นนี้แน่ ไม่มีคำตอบอย่างอื่น ความใจกว้างมีเมตตาของเยี่ยหงหวี คงเป็นการให้โอกาสพวกหมานสองคนฆ่าตัวตาย มันบอกชูโยเสียนชูโยเสียนพลันหน้าซีดยิ่งกว่าเดิม ลังเลอยู่ครู่ ก่อนถามอีกฝ่ายว่าต่อจากนี้ควรถามอย่างไร เอาศีรษะโขกผนังตายเลยไหม หรือจะรออีกสักคืนหนึ่งดี เฉินสีไม่ได้ยินคำถามเพราะตอนที่ชูโยเสียนพูดนอกห้องขังมีเสียงดังสนั่นน่ากลัวลอยมา เสียงนั้นกลบคำถามที่กล้าหาญที่สุดในชีวิตของชูโยเสียนจนมิด สิ่งที่ตามมาหลังจากเสียงดังสนั่น คือการสั่นสะเทือน คุกที่ซ่อนอยู่กลางเขาสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง น้ำในถังกระเพื่อมไม่หยุด กระเซ็นกระเฉาะออกมามากมาย ชูโยเสียนพิงผนังทรงตัวอย่างยากลำบาก และรู้สึกเวียนหัว นี่คือแผ่นดินไหวหรือ สีหน้าเฉินสีพลันเคร่งขรึม มันรีบเดินไปที่ข้างหน้าต่างศิลามองไปทางหน้าผานอกห้องขัง เห็นแต่ดวงจันทร์ยามราตรีไม่เห็นสิ่งอื่นใด มันได้ยินอย่างชัดเจน เสียงกระแทกที่น่ากลัวเมื่อครู่ดังมาจากทางหน้าผา ส่วนการสะเทือนน่าจะมาจากที่สูงบนเขาเถาสาร แสดงว่าบนที่สูงเกิดเรื่องบางอย่างขึ้น จากนั้นบนยอดเขาเถาสารก็มีเสียงตูมตามดังมา สั่นสะเทือนมาถึงห้องขัง น้ำในถังกระเชาะออกมามากขึ้นเรื่อยๆทำให้พื้นเปียกแล้วไหลไปที่เบื้องหน้าชูโยเสียน ชูโยเสียนถอยไปสองก้าวถามเฉินสีด้วยอาการหน้าซีดว่า เกิดอะไรขึ้น เฉินสีส่ายหน้า ไม่รู้ ยามนี้พวกมันเป็นนักโทษย่อมไม่รู้ว่าเวลานี้ในวิหารพิพากษา บนยอดเขาเถาสารนั้น สุดยอดฝีมือของนิกายเต๋ากำลังประหัตประหารกัน อย่างเอาเป็นเอาตาย เสียงกระแทกและการสั่นสะเทือนที่น่ากลัวเหล่านี้ คือผลกระทบจากการต่อสู้ มีเสียงฝีเท้าดังขึ้น จูโยเสียนและเฉินสีหันกลับไปมอง เห็นผู้ดูแลชุดดำเดินมาที่หน้าห้องขัง ใช้กุญแจเปิดประตูห้องขังแล้วใช้สายตาบอกเป็นนัยให้พวกมันตามไป ผู้ดูแลชุดดำประมาณ40หน้าซีดสุดขีดไม่ได้ซีดเพราะเจ็บป่วย และไม่เกี่ยวกับความกลัว แต่เป็นผลจากการไม่ได้เจอแสงอาทิตย์มานาน หยิบกุญแจออกมาเปิดประตูห้องขังบอกเป็นนัยให้นักโทษตามไป ตอนที่ผู้ดูแลทำกิริยาเหล่านี้ใบหน้าสงบนิ่งเป็นธรรมชาติ ไม่บ่งบอกความรู้สึก ชูโยเสียนและเฉินสีมองหน้ากันคราหนึ่ง มองออกถึงความสงสัยและกังวลใจของกันและกัน การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหันนี้ ไม่รู้ว่าดีหรือร้าย หลังออกจากคุกแล้วสิ่งที่รอพวกมันอยู่ ไม่รู้ว่าคือความตายหรือว่าอย่างอื่น หลังออกจากห้องขังพวกมันก็พบกับอุโมงค์สายยาว จากคลังแห่งหนึ่ง ด้านหลังคุกมืดอุโมงค์สร้างด้วยศิลาสูงประมาณ1 คนครึ่ง กว้างไม่ถึง2 ตัวคน เอียงลาดลงใต้เขาเถาสาร แสงตะเกียงสลัวส่องสะท้อนเงาพวกมารสองคน และผู้ดูแลชุดดำลงบนผืนดินแห้งผาก เสียงฝีเท้าดังชัดเจน ไม่มีใครมาขัดขวาง ผู้ดูแลชุดดำเดินนำหน้าด้วยสีหน้าเรียบนิ่ง ราวกับมั่นใจว่าคุกมืดในยามนี้หลับสนิท ต่อให้เสียงฝีเท้าดังกว่านี้ก็ไม่มีเป็นปัญหา อุโมงค์นี้ยาวจริงๆ ชูโยเสียนและเฉินสีเดินอยู่ในนั้นสองชั่วยาม เดินจนเมื่อยขาตาลาย เอ็นร้อยหวายแทบฉีกขาด ก็ยังไม่เห็นทางออก เฉินสีพบว่าบนผนังอุโมงค์การถูกลมพัด คราบน้ำมันที่หยดจากตะเกียงบนผนังค่อนข้างใหม่ คำนวณจากร่องรอยการถูกลมพัด ความลาดเอียงของอุโมงค์ การถูกลมพัด คราบน้ำมันที่หยดจากตะเกียงบนผนังค่อนข้างใหม่ คำนวณจากร่องรอยการถูกลมพัด ความลาดเอียงของอุโมงค์ และระยะการเดินน่าจะใกล้ถึงเชิงเขาแล้ว มันผ่อนคลายลง เพราะใกล้เดินถึงสุดอุโมงค์ แต่แล้วมันก็ไม่สบายใจเพราะรายละเอียดทั้งหมดล้วนแสดงให้เห็นว่าหลายสิบปีแล้วที่ไม่มีใครเดินผ่านอุโมงค์นี้ ไม่น่าเชื่อว่าในคุกมืดของอาสมเทพมีอุโมงค์หนีตายแบบนี้ซ่อนอยู่ อุโมงค์นี้ใครเป็นคนสร้าง แล้วผู้ดูแลชุดดาบจะพาพวกมันไปที่ใด เฉินสีคาดเดาความจริงของเรื่องแต่กลับสงสัยหนักกว่าเดิม เย่หงหวีเป็นต้าเสินขวนหน่วยพิพากษาย่อมรู้ความลับสุดยอดของคุกมืด ความลับที่พวกเจ้านิกายต่างไม่รู้ และก็มีเพียงนางเท่านั้นที่ทำให้คุกมืดเงียบสนิทเช่นนี้ได้ แต่เหตุใดนางต้องลอบปล่อยมันกับชูโยเสียน ในที่สุดก็ถึงสุดทางอุโมงค์ ผู้ดูแลชุดดาบโกศิลาก้อนหนึ่งทำให้กลไกทำงาน แล้วชักกระบี่เต๋าออกมาฟันพุ่มไม้หนามซึ่งมีพิษร้ายแรงที่ขวางอยู่เบื้องหน้า อย่างระมัดระวังพายชูโยเสียนและเฉินซีออกไป นอกอุโมงค์คืออิสรภาพ แสงดาวมากมายส่องลงมาจากท้องฟ้า ถูกเมฆหมอกบริเวณหน้าผากรอง และถูกไอพิษที่ก้นเหวห่อหุ้ม จึงเปลี่ยนจากสีขาวนวลเป็นสีม่วง เฉินซีและฉูโยเสียนเห็นแสงดาวสีม่วง อันประหลาดอัศจรรย์แล้ว ความดีใจที่ได้รับอิสรภาพและความงุนงงสงสัยมีมากพอๆกัน จึงนิ่งอึ้งไปชั่วขณะไม่รู้ควรพูดสิ่งใด ผู้ดูแลชุดดำไม่ให้โอกาสมารพูดจา ยัดยา2 เม็ดเข้าปากพวกมารในทันใด ตอนที่ฉูโยเสียนรู้ตัวยาก็ลงท้องไปเรียบร้อยแล้ว ย่อยสลายหายวับไป มันทั้งแตกตื่นทั้งโมโห โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากรู้สึกได้ถึงความน่าขยะแขยง และอาการปวดแสบปวดร้อนในท้องคิดว่าคงถูกพิษ จึงยิ่งเดือดดาล จะฆ่าการก็ฆ่าในคุกก็ได้ยังต้องปล่อยข้าออกมา พาเดินเสียไกลจนถึงนอกคุกแล้วค่อยวางยา ให้ความหวังแล้วค่อยให้ความสิ้นหวังช่างน่าเจ็บใจ หรือว่าพวกเจ้าโขนของวิหารพิพากษารู้จิตวิปริต อีกอย่างพวกเจ้าไม่รู้หรือว่าเดินไกลขนาดนี้เท้าข้าระบมไปหมดแล้ว ชูโยเสียนหวาดกลัวจนทรุดลงกับพื้น สติไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัว คิดฟุ้งซ่านต่างๆไปอย่างเลอะเลือน รอคอยความตายอย่างสิ้นหวัง แต่มันรอได้ชั่วขณะหนึ่งไม่เพียงไม่หลับลึกลงสู่ก้นทะเลอันดำมืด ยังไม่มีวันตื่นซ้ำอย่างกระชุ่มกระชวยขึ้นด้วย อะไรกัน มันผุดลุกขึ้นอย่างงุนงงและสะบัดศีรษะไปมา ใช้เวลาอยู่นานกว่าจะดึงสติกลับมาได้ครบ พอมองหมอกพิษใต้แสงดาวแล้วนึกถึงหนังสือรายงานที่เคยอ่านในฉางอัน จึงเข้าใจแล้วว่ายานี่ไม่ใช่ยาพิษ แต่เป็นยาแก้พิษจากหมอกมันอดเก้อเขินไม่ได้ มันเช็ดเหงื่อบนหน้าผาก ปัดเศษใบไม้บนร่างกายแล้วเดินไปหาผู้ดูแลชุดดำ และเฉินสีเตรียมเดินทางต่อแต่พบว่าคนพวกนั้นไม่มีทีท่าว่าจะทำเช่นนั้นเลย ต้นไม้ก้นเหวส่วนใหญ่เป็นไม้เถาไม่มีใบขนาดใหญ่ หากเรียกว่าป่าก็ไม่ค่อยถูกต้องนักตามหลักแล้วทัศนวิสัยน่าจะมองได้กว้างไกล แต่ความจริงหาเป็นเช่นนั้นไม่แสงดาวที่ส่องลงมาส่วนใหญ่ถูกเมฆหมอกห่อหุ้มจึงกลายเป็นสีม่วงแปลกประหลาด และหลังจากที่พวกมันยืนอยู่ครู่หนึ่งหมอกพิษโดยรอบก็หนาขึ้นทีละน้อยสภาพแวดล้อมยิ่งมืดสลัวสุดประมาณ ชูโยเสียนสังเกตได้ว่าใต้เท้าคือใบไม้เน่าเปื่อยสูงเป็นชั้นหนา พอมองเงาของไม้เถาก็เห็นได้เลือนลางโดยรอบแล้วก็นึกถึงความน่ากลัวของเหวลึกหลังคุกมืดตามที่เล่าลือกัน มันรู้สึกหนาวขึ้นมาในทันใด หมอกพิษในเหวลึกมีพิษที่สะสมขึ้นมาตามธรรมชาติเมื่อผสมเข้ากับจิตอาฆาตที่หลงเหลืออยู่ของนักโทษมากมาย หลังการตายในคุกมืดก็ยิ่งน่ากลัวสุดขีด และเวลานี้มันยืนอยู่ท่ามกลางหมอกพิษเหล่านั้น ชูโยเสียนรู้ว่าหากไม่ได้กินยาขจัดพิษ บัดนี้ตนเองคงเลือดไหลออกจากทวารทั้งห้าตายไปเรียบร้อยแล้ว แม้ตอนนี้มันยังไม่ตายก็ยังหวาดกลัวอยู่ดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อด้านหลังไม้เถาโดยรอบ มีเสียงร้องแหลมเล็กของสัตว์ดังมารำไร หน้าผากที่เพิ่งแห้งไปพลันมีเหงื่อการเย็นเฉียบทะลักออกมาอีกรอบ มีทั้งหมอกพิษและสิ่งมีชีวิตที่แข็งแรงซึ่งอาศัยอยู่ในหมอกพิษ มาเป็นเวลานาน ว่ากันว่าไม่เคยมีใครเดินออกจากเหวลึกแห่งนี้ได้ แล้วพวกหมานจะออกไปได้ไหม หากออกไม่ได้ยังไม่ใช่ต้องตายอยู่ดีเล่า จูโยเสียนคิดอย่างอกสารขวัญหาย มองเฉินสีและผู้ดูแลชุดดำ ที่ยืนอยู่ที่เดิมไม่ไปไหน ไม่เข้าใจว่าเหตุใดพวกมันจึงไม่เดินต่อ สายลมพัดลงมาจากหน้าผา พัดหมอกพิษได้บางลงเล็กน้อย แสงดาวส่องลงมาได้อีกครั้ง ชูโยเสียนจึงพบว่าที่ห่างออกไปไม่ไกล มีสระน้ำอีกฟากของสระน้ำพอจะเห็นได้รางๆว่ามีรถม้า ในสถานที่อันตรายที่ตัดขาดจากโลกภายนอกเช่นนี้ไม่น่าเชื่อว่ามีขบวนรถอยู่ด้วย รถม้าพวกนั้นเป็นของใครกัน ใครนั่งอยู่บนรถม้าพวกนั้น แล้วหยุดอยู่ริมสระน้ำเพื่อรอใคร รอข้าหรือ หากเป็นเช่นนั้นเหตุใดพวกเราจึงยังไม่ไป คืนนี้ฉูโยเสียนรอดจากความตาย แล้วก็พบกับก้นเหวลึก ที่ต้องตายเป็นแน่แท้จิตใจกระทบกระเทือนไปหลายรอบ จนงุนงงสติเลอะเลือนแล้วพาให้คิดฟุ้งซ่านไปต่างๆนานา เฉินสีคือมันสมองของภาคมัจฉามังกร ขึ้นชื่อเรื่องการทำงานอย่างเฉียบขาด มันย่อมสุขุมมากกว่า เพียงมองรถม้าพวกนั้นสองสามครั้ง แล้วก็เงยหน้ามองฟ้าเช่นเดียวกับผู้ดูแลชุดดำที่อยู่ข้างๆ บนฟ้าคงจะมีอะไรตกลงมา ยามนี้เฉินสีพอเข้าใจอะไรบ้างแล้ว ดูท่าแผนของสารศึกษาคงประสบความสำเร็จ ที่แท้เย่หงหวีจะทรยศนิกายเต๋าแต่เหตุใด นางจึงเลือกหนีตอนกลางคืน ทั้งยังเลือกเส้นทางที่อันตรายเช่นนี้ด้วย เรื่องที่หมานสงสัยมากที่สุดคือ หรือว่าอีกครู่หนึ่งเย่หงหวีจะกระโดดลงมา จากยอดเขาเถาสารอย่างที่สายตาของผู้ดูแลชุดดำบ่งบอกจริงๆ ทะลุเมฆหมอกลงมาที่นี่นะหรือ ยอดเขาเถาสารสูงจากพื้นด่างสูงเท่าฟ้า บริเวณหน้าผามีอันตรายมากมาย หมอกพิษก้นเหวก็น่ากลัวหนักหนา ไม่ว่าใครกระโดดลงมาต้องตายแน่นอน สั่งสางไม่ตายเพราะนางคือข้าวเทียนหนิงเฉวียนไม่ตายเพราะสั่งสางกระโดดตามลงมา สุดท้ายตอนลงสู่พื้นยังกอดมันไม่แน่น เย่หงหวีไม่มีใครกอดสั่งสางกลับแดนเทพไปแล้ว เช่นนั้นนางจะรอดได้อย่างไร นางไม่มีทางรอดแน่ เฉินสีคิดอย่างสิ้นหวัง เจ้านิกายสงซูโม่นักรถวัยกลางคน รวมถึงเจ้าหนานไหยอดฝีมือนิกายเต๋าทั้งสามก็คิดเช่นนี้ แม้แต่เจ้ารามก็คิดเช่นนี้ ค่ายโกรธกระทบเนตรและสะเทือนใจ บริเวณหน้าผาหลังเขาเถาสาร การป้องกันที่ดำรงอยู่มาแต่โบราณกาลในเมฆหมอกภูมิปัญญาที่สั่งสมมานานแสนนาน ของนิกายเต๋าเหล่านี้ไม่ได้อยู่ในความควบคุมของวิหารพิพากษา แต่ทำงานด้วยตัวมันเองเสมือนมีชีวิต อาศัยธรรมชาติแห่งฟ้าดินทำให้แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ นอกจากความต่างระดับระหว่างยอดเขากับก้นเหวแล้วสิ่งที่อันตรายที่สุดในเส้นทางกลางอากาศที่ไม่อาจเรียกว่าเส้นทางได้นั้นไม่ใช่พิษในหมอกพิษ แต่เป็นค่ายกลที่เป็นตัวแทนสติปัญญา ของนิกายเต๋าต่อให้เหยียนเซอร์ต้าสื่อคืนชีพขึ้นมาทำลายได้ในเวลาสั้นยิ่งไม่ต้องพูดถึงช่วงระยะเวลาของการตกลงมาใครจะไปทำได้ ทว่าบริเวณหน้าผามีเสียงแหวกอากาศดังมาจริงๆมีคนกระโดดลงมาจากยอดเขาจริงๆเฉินซีมีสีหน้าร้อนรนใจในทันใด มันไม่ใช่หนิงเฉียจึงไม่อาจเชื่อมั่นยังไม่ลืมหูลืมตาต่อเยี่ยหงหวีมันคิดว่าอีกเดี๋ยวคงได้เห็นการสิ้นชีพของนาง จริงดังที่มันคิดต่อให้เยี่ยหงหวีแข็งแกร่งขนาดไหน ต่อให้นางจู่ๆก็เรียนรู้ถึงมรรคาแห่งยันระดับสูงเช่นเหยียนเซอร์นางก็ไม่อาจรอดได้ แต่นางก็ยังกระโดดลงมา นางถูกยอดฝีมือสามโขนของนิกายเต๋า ทำร้ายบาดเจ็บสาหัส จากนั้นจึงเดินไปที่ริมระเบียง นางไม่ได้พิงระเบียงเพื่อมองไปไกล แต่เดินไปที่หน้าผาภายใต้แสงดาวอย่างสงบนิ่งแล้วกระโดดลงเหว ไปพร้อมกับเกล็ดหิมะ ไม่ว่ามองอย่างไร นางต้องตายเป็นแน่แท้ ทันใดนั้นเจตนารมณ์แห่งค่ายกลที่ซับซ้อนก็เกิดขึ้นท่ามกลางหมอกพิษที่ก้นเหว ขณะเดียวกัน บริเวณหน้าผาก็เกิดเจตนารมณ์แห่งค่ายกลด้วยเช่นกัน เจตนารมณ์แห่งค่ายกลสองสายเข้าเผชิญหน้ากันท่ามกลางแสงดาวสีม่วง จูโยเสียนและเฉินสีไม่เข้าใจว่าเหตุใดครั้งแรกที่สัมผัสได้ถึงเจตนารมณ์แห่งค่ายกล ในจิตใต้สำนึกจึงบรรยายได้ด้วยกลิ่น หรือว่าเป็นเพราะเจตนารมณ์แห่งค่ายกลนี้คือกลิ่นจริงๆนี่คือกลิ่นเหล็กดิบอีกทั้งบนเหล็กยังมีร่องรอยของสนิมด้วย กลิ่นนี้หอมหวานเล็กน้อยและในความหวานก็มีความฝาด ทั้งยังมีความแสบที่ยากจะอธิบายได้ด้วยคำพูด ต่อมากลิ่นที่ว่าก็เปลี่ยนเป็นกลิ่นศิลา หากกล่าวให้ถูกกว่านั้น น่าจะเป็นกลิ่นตะไคร่น้ำบนก้อนศิลามีความชื้นเล็กน้อยและมีความเหม็นเขียวของพืช ที่น่าแปลกคือกลับไม่ให้ความรู้สึกลื่นเลย ตะไคร่น้ำเหล่านั้นราวกับว่าแห้งไปในชั่วพริบตา กลิ่นเหล็กดิบหมายถึงอะไร แข็งแรงหรือ แล้วกลิ่นศิลากับตะไคร่น้ำเล่าหมายถึงอะไร จูโยเสียนและเฉินสีพลันตื่นตกใจ จากนั้นก็รู้สึกหายใจติดขัด สาเหตุที่หายใจติดขัดเพราะพวกมันรู้สึกว่าลำตัวคล้ายมีก้อนศิลามากมายเบียดเข้ามา ก้อนศิลามีเหลี่ยมมุม ทำให้พวกมันเจ็บปวดจนยากจะรับได้ นี่มันค่ายกลอะไรกันแน่ พวกมันหันมองไปทางต้นกำเนิดของเจตนารมณ์แห่งค่ายกลอย่างตกตะลึง รถม้าที่อยู่อีกฟากของสระน้ำ พลางคาดเดาว่าผู้ใดขานที่นั่งอยู่ในรถใหญ่จึงแข็งแกร่งถึงเพียงนี้